ตำรวจคาดม็อบยางชุมนุมใหญ่ สาม กันยายน ห้า จุดในพื้นที่ภาคใต้ นายกยืนยันไม่ประกาศใช้พรบความมั่นคง ทายาทกระทิงแดงหลุดข้อหาขับรถเร็วเกินกำหนดหลังหมดอายุความ อัยการเล็งออกหมายจับไม่มาฟังคำสั่งคดีชนตำรวจทองหล่อเสียชีวิต อ้างเหตุป่วยอยู่สิงคโปร์ นายสันติภาพผู้ต้องหาคดีอุ้มฆ่าเอกยุทธยอมรับมีทนายสาวเข้าพบในเรือนจำจริง แต่ยังยืนยันคำให้การเดิม ขออุบปมฮาร์ดดิสก์กล้องวงจรปิด วิปรัฐบาลยอมถอยแก้ไขรัฐธรรมนูญที่มาสวมาตรา ห้า ตัดสภาผัวเมียทิ้ง เหตุแรงต้านรอบทิศ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่มติชนข่าวค่ำค่ะ ประจำวันจันทร์ที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อยู่กับเราสองคนดิฉันอารีรัตน์สุขรุ่งเรืองค่ะ
และดิฉันวีรันพัฒน์อินทมาค่ะ
กลุ่มผู้ชุมนุมเกษตรกรชาวสวนยางนะคะ ยังคงชุมนุมกันอย่างยืดเยื้อ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะรุนแรงขึ้น โดยม็อบที่จังหวัดชุมพรค่ะได้มีการยึดศาลากลางจังหวัดนะคะ ตั้งโลงศพรวมถึงเผารูปภาพของนายกรัฐมนตรีด้วยค่ะ
ค่ะขณะที่ญาติของผู้เสียชีวิตนะคะจากเหตุลอบยิงม็อบที่อำเภอชะอวดก็ยืนยันนะคะว่าผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการชุมนุมในครั้งนี้ทางฝั่งของตำรวจก็ระบุนะคะว่าในวันพรุ่งนี้จะมีการชุมนุมกันในห้าจังหวัดของภาคใต้ ผู้สื่อข่าว matichon tv จังหวัดนครศรีธรรมราชรายงานว่าการชุมนุมของกลุ่มเกษตรกรชาวสวนยางและชาวสวนปาล์มที่บริเวณสี่แยกควนหนองหงและสามแยกบ้านตูนอำเภอชะอวดเพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลแก้ปัญหาราคาผลผลิตตกต่ำต่อเนื่องเป็นวันที่สิบเอ็ดล่าสุดผู้ชุมนุมมีจำนวนเพิ่มขึ้นหลังเกิดเหตุคนร้ายลอบยิงผู้ร่วมชุมนุมและการดูแลความปลอดภัยของม็อบเสียชีวิตหนึ่งรายบาดเจ็บหนึ่งราย
ทางด้านของนายแพทย์สมชัยอัศวสุดสาคร ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราช แถลงผลการรักษานายสิทธิศักดิ์ใจงามอายุ ยี่สิบแปด ปี ชาวอำเภอชะอวด ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบยิงระหว่างที่ร่วมชุมนุม ว่าแพทย์ได้ผ่าตัดเอากระสุนออกแล้ว อาการปลอดภัยแต่ยังพูดไม่ได้ ส่วนศพของนายสิริชัยบุญนุวงศ์อายุ สามสิบ ปี ชาวชะอวด เสียชีวิตจากเหตุคนร้ายลอบยิงนั้นแกนนำกลุ่มผู้ชุมนุมนำไปประกอบพิธีรดน้ำศพที่เวทีชุมนุมบริเวณสามแยกควนเงิน ตำบลบ้านตูน อำเภอชะอวด โดยผู้สื่อข่าวรายงานว่าบรรดาญาติของนายสิริชัย ต้องการนำศพไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิด แต่แกนนำผู้ชุมนุมขอร้องให้ตั้งศพที่เวที และจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมด แม้ทางญาติจะชี้แจงว่านายสิริชัยไม่ได้เกี่ยวข้องกับการชุมนุมของชาวสวนยาง และไม่ได้มาร่วมชุมนุมประท้วง ไม่ได้เป็นการ์ดตามที่เข้าใจและตกเป็นข่าว
ทางด้านของนายอภิชาติบุญนุวงศ์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี น้องชายของนายสิริชัยกล่าวว่าต้องการรู้ว่าใครเป็นคนฆ่าพี่ชาย ขอยืนยันว่าพี่ชายไม่ได้ไปร่วมชุมนุม ไม่ได้เป็นกาดมีอาชีพซ่อมแอร์ อยู่ที่อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช นายอภิชาติกล่าวว่าก่อนเกิดเหตุ พี่ชายขี่รถจักรยานยนต์จากอำเภอทุ่งสงมายังอำเภอชะอวดพร้อมกับเพื่อนอีกหนึ่งคน กระทั่งถึงเวลา สามนาฬิกายี่สิบนาทีวันที่หนึ่งกันยายน พี่ชายโทรศัพท์มาบอกว่ายางรถแตก ให้ไปรับที่หน้าที่ว่าการอำเภอชะอวด ห่างจากจุดที่ชุมนุมประมาณ ห้า กิโลเมตร เมื่อไปถึงที่นัดหมายก็ทราบว่าพี่ชายถูกยิงเสียชีวิตแล้ว ขอยืนยันว่าพี่ชายไม่เกี่ยวข้องกับม็อบใดๆทั้งสิ้น
ส่วนที่หน้าศาลากลางจังหวัดชุมพรเมื่อเวลา สิบนาฬิกาเกษตรกรชาวสวนยางพาราและสวนปาล์มน้ำมันในจังหวัดชุมพร ระนอง และประจวบคีรีขันธ์กว่า สองพัน คน นำโดยนายชุมพลจุนใส สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์จังหวัดชุมพรเขตหนึ่ง ร่วมชุมนุมพร้อมตั้งเต็นท์กว่า ยี่สิบ หลัง และเวทีปราศัยบนถนนฝั่งตรงข้ามศาลากลางจังหวัด โดยมีกำลังตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรกว่า หนึ่งร้อย นายดูแลความสงบเรียบร้อย ต่อมาเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาผู้ชุมนุมนำภาพเท่าตัวจริงของนายกรัฐมนตรี พร้อมโลงศพมาตั้งที่ถนนหน้าศาลากลางจังหวัดชุมพร ทำพิธีวางดอกไม้จันทน์ เทน้ำมันจุดไฟเผา และประกาศให้เจ้าหน้าที่นั้นออกจากศาลากลางจังหวัด แต่เจ้าหน้าที่นั้นปฏิเสธข้อเรียกร้อง
บ่ายวันเดียวกันค่ะที่บริเวณตลาดกลางผักและผลไม้อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี กลุ่มเกษตรกรที่ปลูกผักและผลไม้เรียกร้องให้ม็อบชาวสวนยางเปิดถนนที่จังหวัดนครศรีธรรมราช เนื่องจากไม่สามารถขนส่งพืชผักไปจำหน่ายที่ สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ได้ทำให้ผลผลิตเน่าเสียหายไม่ต่ำกว่าวันละ สองพัน ตันทางด้านของพลตำรวจตรีปิยะอุทาโย โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่าจากการข่าวของตำรวจค่ะในขณะนี้พบว่ามีความพยายามปล่อยข่าวในลักษณะยั่วยุสร้างสถานการณ์ปลุกเร้ามวลชนและยกระดับการชุมนุมของกลุ่มเกษตรกรชาวสวนยางพาราในพื้นที่ สี่ จังหวัดภาคใต้ได้แก่จังหวัดสุราษฎร์ธานีชุมพรกระบี่และตรังนอกจากนี้ยังพบว่ามีแกนนำผู้ชุมนุมที่สวนลุมพินีเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยและยังพบว่ามีแกนนำอย่างน้อยสองคนพยายามยั่วยุให้เกิดความรุนแรงตลอดเวลา
ส่วนการชุมนุมในวันพรุ่งนี้จากการข่าวพบว่าจะมีการเคลื่อนไหวเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้ ห้า จุด ได้แก่บริเวณสหกรณ์อำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานี จะมีผู้ชุมนุมมากที่สุดประมาณ สามพัน คน บริเวณแยกควนหนองหงส์อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช ศาลากลางจังหวัดชุมพร ศาลากลางจังหวัดกระบี่ และศาลากลางจังหวัดตรัง ส่วนพื้นที่จังหวัดอื่นนั้นไม่พบการเคลื่อนไหวชุมนุม ขณะที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้ให้สัมภาษณ์ก่อนออกเดินทางไปสาธารณรัฐประชาชนจีน ถึงการชุมนุมของเกษตรกรชาวสวนยางที่จะมีการชุมนุมใหญ่ในวันที่ สาม กันยายน ว่ายังไม่มีการประกาศใช้พระราชบัญญัติความมั่นคงในการดูแลการชุมนุม เพียงแต่ให้ทุกหน่วยงานประชุมกันเพื่อบูรณาการในพื้นที่ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดจะช่วยประสานงานกับทุกกระทรวง
เมื่อถามว่าเหตุที่เกิดขึ้นมีเรื่องของความรุนแรงเข้ามาเกี่ยวข้อง อาจจะกลายเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวรัฐบาลจะแก้ไขอย่างไร นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน ได้ขอให้เจ้าหน้าที่ใช้ความอดทน ใช้หลักตามข้อกฎหมาย เน้นในเรื่องของการพูดคุยเป็นหลักเมื่อถามว่าคนในพื้นที่ระบุว่ารัฐบาลยังไม่ได้ส่งผู้ที่มีอำนาจตัดสินใจมาพูดคุย นายกกล่าวว่าไม่ว่าจะส่งใครลงไปต้องมาประชุมกันในรูปแบบของคณะกรรมการอยู่แล้ว ในส่วนของคณะกรรมการจะมีตัวแทนจากชาวสวนยางมาร่วมเป็นกรรมการด้วย ต้องใช้รูปแบบของกรรมการ ได้เน้นย้ำให้กระทรวงที่เกี่ยวข้อง รวมถึงนายยุคนลิ้มแหลมทองรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เร่งหารือในเรื่องนี้
ท่านรัฐมนตรีพงศักดิ์จะ
รัฐบาลจัดปาฐกถาพิเศษค่ะสร้างสันติภาพประชาธิปไตยมั่นคงนะคะ โดยนายโทนี่แบลร์เองก็แนะนำว่าให้ยึดหลัก ห้า ประการในการสร้างความปรองดอง ส่วนนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะคะ ก็ชี้แจงสาเหตุที่ไม่เข้าร่วมเวทีปฏิรูป ที่โรงแรมพลาซ่าเอทธินีในวันนี้ได้มีการปาฐกถาพิเศษในหัวข้อผนึกกำลังสู่อนาคต เรียนรู้ร่วมกันจากประสบการณ์ โดยก่อนการกล่าวปาฐกถาจะเริ่มขึ้นนายกรัฐมนตรีได้เข้าหารือกับนายโทนี่แบลร์พร้อมกับกล่าวขอบคุณนายโทนี่แบลร์ที่เดินทางเข้าร่วมแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการสร้างความปรองดอง และช่วยสร้างแรงบันดาลใจ ช่วยให้ประเทศไทยหาทางออกจากความขัดแย้งได้ พร้อมกับกล่าวปาฐกถาใจความตอนหนึ่งว่า ขณะนี้ประชาธิปไตยอยู่ในช่วงที่ยืนอยู่บนทางแยก เมื่อกล่าวถึงประชาธิปไตยนั้นไม่ได้หมายถึงระบบที่เสียงข้างมากเป็นรัฐบาล เสียงข้างน้อยเป็นฝ่ายค้าน แต่หมายรวมถึงวัฒนธรรมที่ประชาชนทุกคนเคารพความเห็นซึ่งกันและกันและเคารพหลักนิติรัฐ นิติธรรม และการมาแลกเปลี่ยนแนวคิดของอดีตผู้นำโลก ก็เชื่อว่าคนไทยทุกคนจะได้เรียนรู้ว่าประเทศต่างๆนั้นแก้ปัญหาความขัดแย้งทางการเมือง และส่งเสริมประชาธิปไตยอย่างไร
นายโทนี่แบลร์ยังกล่าวอีกนะคะว่าการมาครั้งนี้ไม่ได้มีการรับเงินหรือว่าจ้างแต่อย่างใด ส่วนกระบวนการปรองดองที่สำคัญนั้น ส่วนตัวมองว่าประกอบด้วย ห้า ประการที่ขาดไม่ได้ โดยเฉพาะการแบ่งปันโอกาสซึ่งกันและกัน และมองไปข้างหน้ามากกว่าที่จะมาจมอยู่กับข้อขัดแย้ง ไม่ควรนำอดีตมาตัดสิน และต้องยอมรับความไม่พอใจของแต่ละฝ่าย รวมถึงการเคารพในหลักความเป็นประชาธิปไตย และสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง เพราะการปรองดองจะเกิดขึ้นได้ง่าย ถ้ารัฐบาลสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ โปร่งใสและดูแลประชาชนด้วยความเสมอภาค
ขณะที่นายกรณ์ จาติกวณิชรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ได้โพสต์ข้อความและภาพลงใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว ว่าตนเองและนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เดินทางเข้าร่วมรับประทานอาหารกลางวันกับนายโทนี่แบลร์ที่บ้านพักเอกอัครราชทูตอังกฤษประจำประเทศไทย โดยนายกรณ์ระบุว่านายอภิสิทธิ์ได้ชี้แจงถึงกรณีที่ฝ่ายค้านไม่เข้าร่วมเวทีปฏิรูปของรัฐบาลนั้น เพราะว่ารัฐบาลไม่แสดงความจริงใจและไม่ยอมทบทวนความเหมาะสมในเรื่องของการผลักดันกฎหมายนิรโทษกรรม ส่วนกระบวนการปฏิรูปที่แท้จริงนั้น มองว่ายังมีเวทีอื่นที่เหมาะสมกว่าและพร้อมที่จะเข้าร่วมด้วยเสมอ
ประธานวิปรัฐบาลเชื่อว่าบรรยากาศการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตราที่ห้าจะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะขณะที่นายดิเรกถึงฝั่งก็เปิดเผยค่ะว่าคณะกรรมาธิการเตรียมที่จะนำร่างเดิมมาใช้เพื่อลดความขัดแย้งขณะที่ประธานวิปฝ่ายค้านก็วิงวอนให้สังคมเข้ามาช่วยกันตรวจสอบในเรื่องนี้ นายอำนวยคลังผาประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาลกล่าวถึงการประชุมร่วมรัฐสภาเพื่อพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเรื่องที่มาของสวในวันที่สี่กันยายนนี้ว่ากำหนดกรอบเวลาได้ยากเนื่องจากถือเป็นเอกสิทธิ์ของสมาชิกรัฐสภาในการอภิปรายซึ่งยืนยันว่าจะไม่มีการเร่งรัดแต่อย่างใดส่วนการที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์กล่าวว่าจะยื่นถอดถอนสวที่ลงมติเห็นด้วยกับร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้หากผ่านการพิจารณาของรัฐรัฐสภานั้นก็ถือว่าเป็นสิทธิที่สามารถทำได้นอกจากนี้นายอำนวยยังกล่าวว่ารัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในขณะนี้โดยเฉพาะในเรื่องของราคาสินค้าทางการเกษตรตกต่ำและเชื่อมั่นว่ารัฐบาลจะสามารถแก้ไขปัญหาได้
ส่วนนายดิเรกถึงฝั่งสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดนนทบุรีกล่าวว่าในการประชุมร่วมรัฐสภาเพื่อพิจารณาเกี่ยวกับคุณสมบัติของผู้สมัครรับเลือกตั้งสวว่าคณะกรรมาธิการเตรียมปรับแก้ในส่วนที่ให้บุพการีคู่สมรสของสส และผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองสามารถลงรับเลือกตั้งสวได้ โดยจะกลับไปใช้ร่างเดิมที่รัฐสภาได้รับหลักการไว้ในวาระหนึ่งเพื่อลดความขัดแย้งในการอภิปราย ทางนี้คาดว่าการพิจารณาในมาตราห้านั้นจะใช้เวลายาวนานไม่แพ้มาตราสามแต่เชื่อว่าการที่คณะกรรมาธิการยอมแก้ไขในประเด็นดังกล่าวนั้นจะทำให้ลดเวลาในการอภิปรายลงไปได้ สำหรับกรอบเวลาในการแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมในส่วนที่มาของสวนั้น มั่นใจว่าสามารถขยายเวลาพิจารณาก่อนการลงมติในวาระสามได้ถึงเดือนตุลาคม จากนั้นจะเข้าสู่การแก้ไขกฎหมายเลือกตั้งและสามารถบังคับใช้ได้ก่อนที่สมาชิกวุฒิสภาหรือสวเลือกตั้งชุดปัจจุบันจะหมดวาระลงในเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ทางด้านของนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้านเปิดเผยถึงกรณีที่มีข่าวการพยายามกลับลำแก้มาตราห้าเรื่องคุณสมบัติผู้มีสิทธิ์ลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสวไปใช้ร่างเดิมเพื่อลดความขัดแย้งนั้นนายจุรินทร์กล่าวว่าการกลับไปใช้ร่างเดิมเป็นเพียงแค่การแก้ปัญหาครึ่งเดียวแต่การแลกเปลี่ยนระหว่างการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้การเมืองกินรวบประเทศกับสวลงสมัครได้อีกรอบยังคงอยู่จึงขอให้สังคมช่วยกันติดตามอย่างใกล้ชิดไม่ปล่อยให้เกิดการสมคบกันทางการเมืองส่วนการประชุมวุฒิสภาสมัยสามัญทั่วไปเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วงเงิน สองล้านห้าแสนสองหมื่นห้าพัน ล้านบาท ที่ผ่านความเห็นชอบจากสภาผู้แทนราษฎรวันแรก เป็นการพิจารณาในส่วนของตัวแทน จากคณะกรรมาธิการสามัญประจำวุฒิสภาทั้ง ยี่สิบสอง คณะ โดยสมาชิกวุฒิสภาต่างเข้าประชุมกันอย่างพร้อมเพรียง มีนายนิคมไวยรัชพานิชประธานวุฒิสภาทำหน้าที่ประธานการประชุม โดยในเวลาประมาณ สิบสี่ นาฬิกา นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรี ได้เดินทางมาเข้าร่วมประชุม เพื่อรับฟังการอภิปรายงบประมาณของสมาชิกวุฒิสภาด้วย
ไว้บัญญัติ
การชุมนุมของม็อบสวนยางพารานั้นยืดเยื้อไม่มีทีท่าว่าจะจบนะคะ เรื่องนี้สร้างความกังวลอะไรรวมถึงรัฐบาลเองจะมีปฏิกิริยาอะไรต่อเรื่องนี้บ้าง ติดตามจากมติชนวิเคราะห์ค่ะ